ร้านคิดถึงนะสาขาวัดสระจระเข้เป็นร้านที่เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตั้งติดถนนเส้นหลักหนองสวงด่านขุนทด เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ที่สัญจรไปมา มีที่จอดรถที่กว้างขวางสะดวกสบาย ในร้านคิดถึงนะ มีสินค้าต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภค บริโภค อีกทั้งยังมีบริการซักผ้าหยอดเหรียญที่คอยให้บริการกับทุกๆท่าน
เจ๊มีน้ำไหม
มีค่ะ
เจ๊ข้าวกล่องหนึ่งครับ เจ๊แก๊สหนึ่งถังครับ เจ๊มีน้ำมันไหม
มีค่ะ
คิดอะไรไม่ออก คิดถึงนะ